เลขออกแล้ววะ
มาอีหยังอะแนวนี่โอ้ย
ซื้อของมาสู้ย่ากอกับปูทินกินจ้ะหลายแนวหลายคนหลายหลายลังหนึ่งไปทางไหนวะโอ้ยหนักอยู่บ่ไหวเลยเด้อเนี่ย ตีมาเด้อตีตีอยู่ใส่
เนี่ย
มาเด้อ
อืม
นี่
ขอเราเป็นข่าว
ตรงตรงจากอีหยังกับบริษัทเอกชนเคอรี่แฟดคนตัวเนี่ยอืมให้ยายกอเปิดเบิ่งเอา
อิหยังเนาะ คือใหญ่แท้แม่งหนึ่งสี่สองมันได้กี่มาอีหยังอะแนวนี่โอ้ย
เด็กออกแล้ววะ อืมมังหยังนั่น
มันต้องปาดอันเดียวเฮ้ย
อืม
ไปเอามีดมาสิล่ะ
เอามีดมาปาด
ไปเถอะ
แก้วอ่ะแก้ว
เอามีดกับจานถ้วยมา
เจ้ เจ้เราอยากเป็นผู้ไทย
ใช่เลย
โทษโทษสั่งภาพ
น้ำสง
อ่า
ว่างแล้วเจ้าบาทอะเนี่ยนี่เจ้าคือปลูก
ลังละสี่ร้อยกว่าบาท
ได้โธ่อ่อนนี่ปวด
ฮะขอเฮ็ดมึงกินเป็นอยู่บ่
กินตัวไหนเดียวนี่กินตัวอยู่ถุงหรือกินตัวอยู่
กิน
เจ้เราว่าอยากกินแต่
บ่อยากสมบ่ไงคือบ่เคยกินเนาะแต่นี่มันเป็นถุงกินแต่มันอยู่ถุงนี่ติ
บ่ บ่อยากมันเหม็น
หมอ
โอ้ยมันก็แซ
น้องเชโลบ่มักคัน่ว่า
บ
มันสม
เชโลจะกินบ่
มันเป็นผู้ถือให้เฮา
กินกับปูทินบ่
มันว่าบอกมันน้อยปาดแล้วจะคือว่าใส่หั่นเปลือกมันเอ้า
เอาเฮ็ด ไผละบาคนก็ใส่นี่
เออดัก
ลากไผ
อืม
ดัง
น่าจะขอมาจากเนาะ <laughs> ด่าก็ซั่น
อยากนอนสร้างเป็น
ไอ้ขอสีสวงวะสวงวะว่านี่
หมากหยังล่ะ
มาอีหยัง
จากไปว่าหมากหยัง
มาอีหยังแบบนี้นี่ฮะ
นี่นี่นี่
ก็คือ
มา
เคยเห็นแต่หน่วยสีนั่น
ก็เห็นเป็นมันสีเหลืองมันเนาะแม่ก่อน
อืม เขาปลูกเป็นสวนหมดจ้ะเนาะแบบขายเนาะ
บักสโลโคกเนาะเขาเอิ้น
แม่นเขาปลูกบนสวน
อ๋อเสาวรส
กระทกรก
กระทกโลกบักสโลโคก
เสาวรส
เจอบ่เคย
หมดเด้ไว้หมด
หมดใจฝาง
ลังละบ่ถือเด้อลังละสี่ร้อยกว่าบาทลัง
อืมมันเป็นยาบำรุงสายตา
ไผว่า
คืออยากค่ะเด้อัน
อ่านในคลิปมัน
อืม
ไม่ชอบชัดนะ
บำรุงสายตา
อืม คือปันหมักยางเถอะจังหนึ่งเนาะหมักยางบ้านเฮานะ
แล้วเรียบร้อยแล้วจมว่าอยากกินมะข้ออันนี้มันก็คล้ายๆมะข้อนะ
โอ้ ยอาส่วนจะหนีพ่อใหญ่
มีในข้างใน
เทละพาข่อยพาเซ็ตข่อยว่า
อืมบ่ได้ใส่แก้วยากมันหวาน
แน่
มันหวานหวาน
มันสี มันหวานเลยสีนี่เนาะ
โอ้ยมีหยังตกมาลกพกเป็กซะหน่อย
สีนี้มันเป็นพันธุ์หวานอะ
อืม
ยังบ่มา
มึงกูสิปาดลองมัน
ไงล่ะมัน
มันหวาน
มันหวานตัวนี่สร้างเป็นเอาไปปลูกนี่เด้อโอ้ยจะมันได้สิปาดมือ
หืมบ่ได้ใส่แก้วซ้ำ
อืมหวานเนาะ
แม่น
เขาคือปลูกได้แท้ล่ะ
เขาปลูกเทิงดอย
ดอยหยังเนาะ
มีภูเขาบ้านเขาก็ปลูกได้
ดอยหยังบ่ดอยมึงบ่
ดอย
ผู้ใหญ่มันดอยมึงอยู่หน่วยดำๆแนวนี้
ยังก็
ไอ้ของจะบ่ เคยกินจักเทื่อ
เอ้ยพอใจแล้วบ่ซ้ำนั่น
อืม
ฮึ
ยังบ่พอ
ถ้าซื้อน้ำไม่ยกอเด้อบาทหนึง
เอา
กินน่ะสิไปง่อยสิโพนโลด <laughs> ขุดน้อยหนึง
พอแล้ว
เบิ่ง
นั่นแหละ การขยายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะ
พิธีใส่ ทั้งใส่ฝุ่นทั้ง
ใส่ปุ๋ยพร้อม
อืมน้ำรองมางาม อืมอืมเจ้าโลเดี๋ยวเยี่ยมอันเดียวนี้
มันเข้าห้องมันก็เศร้าออกมาออกไป
อืม
หวานหวานเนาะ
เฮ้ยติ
บ่ได้ไปหัวที่ใกล้มาปลูกไว้น้ำหมูนี่
นี่จ้ะ
อืม
พันธุ์หยังก็เขาว่าเออพันธุ์ไทนุง
โอ้ย
มาแต่เชียงใหม่พู้นละเนี่ย
ห่วย
อืม
โอ้แม่กอเขาได้กินอิหยังก่ออาหาร
อ่าเนาะ
ทั้งอัน
ทั้งดอยหมู
ผลไม้ทั้งทั้งดอยแท้
ดอยเต่าเรามีดอยนะ
เขาปลูกอยู่เทิงดอยพู้นเด้เนี่ย
ฮัลโหลก็สิได้กินบ่กินอยู่บ่
อ้าม
อืม
แซ่บอยู่แต่ว่าบ่สวงคือแนวสมปานใดเนาะ
แม่นบ่นี่หน่วยนี่สวม
ทั้งสมทั้งหวาน
ผู้ใดป่านั้นไว้น่ะ
แม่ผาง
แม่
อาหารทั้งภาคเหนือพู้นเด้เนี่ย
จะลอยเอาให้แม่
บ้านเขาก็ปลูกได้
เออ
ปาด
แต่
เอาให้ฉันลอยอีกไหม
ไม่ร้านนี่ให้ฝามา
ตอนนั้นเขาไปเยี่ยมไผก่อน
อีหยัง
ที่เขาไปเอาน้ำเล้านะ
แม่น บุญพอสอด
เอามาให้
เอาสอนมาเลย
ตอนนั้นมันสีเหลือง
เอาหยัง
ซ่อนซ่อนคุณ
เอาตัวนั้นติหญ้าขานลูกหญ้าเฒ่าแล้วเลยบ่ลูก
บ่แต่ เอาสิว่าเอาลองมึง
อืมอืมบ่
ฮะ นี่ สิว่าอยู่ในหยัง
แต่ว่าที่ปาด
เอาไปแล้วเองบ่
มันสิบาดมือ
แต่เราที่ให้แม่ปาด
เนี่ยเอาอืมนี่
ให้แม่ปานให้
มันสิบาดมือ
บ่
แม่ปานให้
อืม
ยังไงแม่ปาด
อืม
เอาจะลอย
ฮะปานให้แล้วเนี่ยเอ้าหึเสียงคนหรือเสียงหยัง
เดี๋ยวนกก็เว่าอันยืมมาให้ร้านเนี่ยนั่น
ได้
นั่นไหนวางมอนั่น
มันหวานเนาะ
อืม
บ่ได้ใส่แก้วเลย
นี่ติดตีบอกหน่อยๆอยู่เดียวนี่
รอบนี้หวาน
อ่า
มั่ว
ฮะ
เป็นเอาพันธุ์ไว้อยู่ค่ะมันหวานหวาน
อืมของสโลนทิ้งไว้
เอามันก็สิยากบ่บอกกันตัวพี่
บอสจะรอที่ป่าในจอน
อืม หวานลงดิน เอาดินกลบ
อืม
มันก็เกิดแล้ว
ป้านจะโนเอาหน่อย
อืมเอากิน
เอามา
อืม
มันหวานแทบไม่ต้องใส่น้ำตาล
เลย
อ่า
เลยนะ
กินกินพาไปหาหน่อใหม่วันนี้กินแล้ว
เอา
อืม
ผัดหวานคือหน่วยเนาะบ่มีหน่วยเปรี้ยวเลย
อืม อืม
ป่าก็ได้
กิน
เอ๊ะอยากกินอะ
นั่นน่ะ
เนี่ยสะดวกกับตักเอาเนี่ยเอาถือมั่งสิ
กินแล้วจะน้อยไปหาหน่อไม้
หึ
อืมบ
อ่า
เอาให้มาฟ้าเอาให้กินซะนะ
หวาน
กินแนวอะไร
อืม
อิ่มคือบักหลาแท้
เอา
กินแล้วมันกินแบบบักลายมันเขา
ผู้บักใหญ่หนึ่งคน
อืม สุดอีหลีก็หวาน
เด่น
มีแต่หน่วยหวานๆบ่มีหน่วยสมจักหน่วย
หวานมาทางบ่มีสมจังหน่อย
คือหมักยางบ้านเฮาน่ะก็คือ
รสชาติคืออยู่บ่
เมื่อวานหน่วยมัน
บักอย่างไผกินอยู่อยู่ยโสหลายๆวางขาย
อืม
หวานหวานเลยนี่หน่วยของเชโลแฮ่งหวานดี
เอาหน่วยใหม่ไปขุดเลย
อ่า
อ้อมันหวาน ตอนแรกว่าแม่นมันสิสม
อ่า
อืม
ให้เขาสิไปหาขยายพันธุ์น้ำโพน
บ่มากินส้ม
หวาน
จะขีดมันสิขีดแตก
ขี่ก็ขี่ไปหยังเดี๋ยวมึงยืนบิดอยู่เป็นบักแค่
มาหวาน
อืมขี้
หนีสันคันบ่กินนะ
ที่ปาดเอาเอง
อืม จะไปปาดเล่นได้ลูกขั้นบ่กิน
นะอืมอืม
อืมตอนอยู่ใส่
ก็สมเฉลยว่ามันเลย
ผู้เขาอยากก็หลายจะได้
มันไม่ฟัง
เอามา
เล็กหน่อยได้ไปดิเนื้อเลยสอนก็เอาซุปลงเงินสิก็งัดอืม
บ่เปรี้ยว นี่คันอยากเปรี้ยวลองเบิ่งหน่วยนี้
อืม
แต่ก่อนเราบ่สวงเราบ่ได้กินหน่วยส้มมันส้มบ่หน่วย
ไปปลูก แม่นบ่แม่นบ่มันก็สิแนวเดียวกัน
พันธุ์มันมาแบบนี้
อืม
อืม
สีม่วง แต่ขนาดหน่วยดิบก็ยังบ่เปรี้ยวเนาะแม่กอ
อืม
แม่กินเปลือกมัน
อืม
กินเปลือกมัน
เพิ่นเห็นแต่บ่นี่
เอาให้แล้ว
บ้าง
ฮะ
แบ่งแล้วแบ่งเอาแล้ว
มันอยู่บ่
นี่
จิ้มเบิ่ง
บอกให้มันเอาถุงมาใส่เอาอยู่เอามาเอาอยู่
มันอยู่ในบ้านสมบ่จะเมื่อมั้งหั่น
แม่น
มันไปไสบ่
บ่ไปซื้อที่นอนให้ดีเซลว่าซั่นก็ไปส่งของ
มันสิไปส่งของ
อืม
อืม
ให้มาฟังกิน
บ่สมเนาะ
บ่ส้มเลยว่ามันสิส้ม
มันมันเปลือกมันโคตรบ่แม่น
อืม
อืม
ถ้าน้ำมันสีม่วงมันรุ่นใช้
สั่งซื้อให้
จะเดินนี่ฉันจะเลิกให้แม่กินฉันแต่กิโล
อืม เดี๋ยวสั่งซื้อให้เพิ่นเอา
ไม่กินเบิร์ดบ้าล่ะ
เบิดตั่วจากเทิงดอยพู้นเดะนี่หวานบ่เปรี้ยวเลยบ่ต้องใส่แจ่วดอกคันบ่เปรี้ยวจั่งซี้
เนาะคันอยากใส่ไว้ให้มันรสสีนัวๆก็ใส่แต่เกลือซื่อๆเนาะ
แน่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 
แม่นเขาก็กินแต่กับเกลือแหละ
แกะ
คันสีเหลืองจั่งแม่นพันธุ์ส้มเนาะ
ปัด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 
เอาไปให้ย่าไผ
สี
ปัดปัด
เนี่ยไปเอาปลามเรามาลาบ
ม่วงก็ แม่นสิเอาไปให้เลาชิม
เราเอิ้นไปเอาปลา
เดี๋ยวเดี๋ยววะ
มาลาบอืมลุงหมาดกินทำไมเฮา
เฮ้ยสมาฟังเฮาไปเอาหน่อใหม่ซะก่อนกินซะที่เจ้าข้อได้ข่อย
ขี่รถอีแต๊กแต๊กไปนั่นสิ
บ่เดี๋ยวย่างตัวนี้เนาะ
อ๋อ
อันนี้ส้มอือ
อืมเอากูแต่กูเลยสิบ่ได้ลงจากเตียงนั่งขุดเป็นเมียโหมมันผงไปหัน
แม่ เจล่าเป็นแม่ในห้องไปฉีดวัคซีน
จักอยู่บ่มีโฮมเป็นไผเดี๋ยวนี้
เป็นคนฉีดวัคซีน
ห่วย
อืมเป็นหน่วยส้ม
อืม
คือวางซั่น เก็บไปก่อนตั้งแมงวันอยากจังจกเอาอยู่ไหนพุ่น
ตวงบ่บัด
มามามาเอก
มาแม่
อืมเราบ่กิน
ไปเอาปลามาลาบ
มีมีโฮมมันพูดเรื่องว่าฉีดวัคซีนแล้วได้ฉีดนะ
โอ้แต่ว่าเรามีโฮม
ฉีดทุกเข็ม
สร้างจื่อได้
มีโฮมบ่มี
มันเจอได้เบิดนั่นแหล้ว
เราล่ะจื่อบ่ได้
มีโฮมคนหนึ่ง
มีโฮมบ้านพระเจ้า
วันไม่ยีโฮมหัวเฮือนไม่ยีก่อ
มีโฮมแต่ย่างกายมันพายางไปหอนเถอะว่า
อือฮึ
ขอกินข้าวแน่ไอ้กินแน่จักปั่นบ่เฮาบ่ได้ว่าหยังเฮาว่าแล้วเอิ้นมีโฮมหัวเหือน
อืม
แล้วอยู่ในหมู่กันนะ
นี่เงี้ยว
ห่วย
เออมัน
โอ้มันจือไหลมีโฮมพุ่นมีโฮมบ้านพระเจ้า
มันที่เล่น มันที่เล่นไปใส่
แล่นไปเกิดแล้วเว้ยมันอยากเพาะพันธุ์ออก
เป็นใครใด
บางทีมันเฮ็ดอินโยกอย่างเดียวสอนเท่าไดค่ะ
เสียบอยู่โอ้ยขาดหลาย
มันแล
แซ่บจนหยุดบ่ได้บ่
โอ้ย
ว่าบ่
ไอ้ข้างเถียงโดดนั่นเถียงข่อยนั่น
บ่ ถ้ามันนั่นก็บ่เอาแล้ว
ที่ทางทางไหน
ข่อยสิมาเอาเองฟางข่อยจะข้างทั้งที่ตะบ้านโตมันเป็นดอน
กินเพลินติว่าทิน
ใช่เหรอ
มันจั่งใด
เอาไปปลูกเลยเด้อ
เฮ้ยคือไฟโอ้
ไหนมันไปปลูกเด้อหวานหวานในรอบเนี่ยสุดสุดรอบมันบ่หวานปานนี้
นี่นี่นี่
กินประจำเบิดเทื่อละลังพู้นกินบ่เบิดหนูก็ควัดเนื้อมันใส่ฟรีซไว้ยามนั้นเราเอามาโรยเกลือกินเลยแม่ก่อ
อืม อืม มันบ่สมสิโห้ยมันเฮ็ดหยัง
ปลา
ไป
นั่นล่ะมันเป็นกับไอติมน่ะ
เอ๊ะปลาคน
กินบ่ทันก็แคะแคะเอาเนื้อมันใส่ถุงแล้วก็ใส่ฟรีซไว้
เออเย็น
อือ
เอาถุงมาใส่ยาไผ่
คักบ่บัดนี้
จังว่ากินเหล้าหรือเป็นโหม
ไม่กินกับข้าว
กระดก
แหวน
บ่เนี่ย
กระดกกระดุกกระดิกกระดกนักกระดุกกระลี
นอนยังหูตะลูกได้